หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับผม มาพบกับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม วันนี้ได้แขกพิเศษมาครับผม มาหา
สไตล์แอด
ช่างแอดครับผมครับ สไตล์แอดครับผมครับ
<laughs>
มาบ้านครับผมครับ
ได้เมนูหยังมื้อนี้
มื้อนี้ก็มีเมนูนี่ครับ น้องเมียครับ พี่น้องครับ นี่ครับ แบบนี้เลยล่ะ
โอ้
น้องเมีย
ห้าวมาทางนั้นหน่อย
ช่างแอดเพิ่นเอาไว้รอเลย น้องเมียช่างแอดครับ <laughs> ผมบ่มีเมียครับ นี่น้องเมียช่างแอดครับ
เอาลุยนะ
ครับผม
ครับผม
บ่ได้ซั่วครับมื้อนี้บ่ได้ซั่วครับ
จัดไป ว่าสิซั่วบ่ซั่ว
จิ้มเลยครับ
กินเพียวๆ โลด
ครับ เพียวๆ เลยแบบโหดๆ เลยนะครับ
เอาแล้วนะ ลุยแล้วนะ
ลุยครับ นี่ครับ ฮากกล้วย หยุมเลยครับ กลางทุ่งนาเหมือนเดิมครับ แบบนี้ละ
นี่แหละเนี่ยมันแซ่บ
ของแซ่บ โอ้ ผมไม่ได้กินมาจนมัน โอ้ หลายปีแล้วครับ เป็น 30 ปีแล้ว
เป็นไง สุดยอดอยู่บ่
สุดยอดครับ
รสชาติดีเนาะ มีฮากกล้วยพร้อม กาบกล้วยก็มีพี่น้องครับ มีกาบกล้วยมั้งเนี่ย
<laughs> ได้การ ของแซ่บครับ แซ่บๆ เดียวกันเด้อครับผม
มาครับผม
บรรยากาศได้การขนาดเลย บรรยากาศอยู่ทุ่งนาช่างแอดครับผม
<laughs> กาบกล้วย กาบกล้วย
เป็นยังไง ลองมาดู เขาเอิ้นกาบกล้วยจ้ะ
กาบกล้วยแล้วก็ฮากกล้วยพี่น้อง
แซ่บอหลี
ของแซ่บอีสานบ้านเฮา
<laughs> หากินยากได้ครับครับบุฟุกอหลี
นี่ก็สั่งตรงได้นี่ก็ได้ที่
<laughs>
เพื่อสิได้เนาะ
แม่นครับ สั่งตรงไว้
สั่งตรงมาจากลอสแอนเจลิส
<laughs> อื้อหือ แซ่บๆด้วยกันเด้อครับผม บรรยากาศก็ได้การขนาด
เป็นแต่อย่างหัวว่ะ
เมื่อกี้งูสิงวิ่งผ่านครับช่างแอ๊ดไล่โดดคุบตีลังกาสามตลบ
ขาจนเพ่พี่น้อง
บ่ทันล้มก่อน
บวมแล้ว
บวมแล้ว <laughs> บวมแล้วครับไล่งูสิงกี้
ขาบวมแล้วใช่ไหม
แซ่บอะไร จีกเอาแบบนี้มันจะแซ่บพี่น้อง ซอยไว้มันบ่แซ่บ
มันได้อารมณ์กว่าเนาะ
ครับดึงงางไว้นี่แหละ
หักกล้วย นั่นเป็นว่าหักกล้วย
นี่ ของแซ่บ น้องเมีย
อ๋อ
<laughs> ปวดขา
ปวดข้อตีนพี่น้อง ไล่ขุบงู ไล่ขุบงู ถ้าใครจะเห็นนะเบิ่งเอาในเฟซบุ๊กเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
กระโดดข้ามคะนาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเซียนนั่นแหล้ว ลองมึงเสร็จแล้ว
ของขาเจ้าของ
<laughs> ตีลังกาเลยแหละพี่น้อง
ตีลังกาบึ้บเลย จะได้กล้องบ่หันไปพูดวิ่งทางข้าง งูมันมาทางข้างครับ แต่มาหน้ากล้องนี่ฮาเลยแหละ
หนูฮากกล้วย ปานจอภาพยนตร์พี่น้อง นี่แหละเขาว่าฮากกล้วย เอ้า ลุย จะเผ็ดจักหน้อย แจ่วเพิ่นก็ได้ โอ้ย
แซ่บพี่น้อง
อร่อยมากมาย น้องงัว นี่แหละเขาฮ้องน้องงัว อยากแซ่บเลย น้องวัวจ้ำแจ่วพี่น้อง
หากินยากครับ
ครับ
บางเจ้าบางหม่องเขาจองไว้แต่ในท้องเลยนะครับ
กัดออก ตัวนี้ฮากกล้วยหลายขนาดเลย
แดดเริ่มมาแล้ว
ผมมันน้อยเนาะ
<laughs> ใต้ฮ่มไม้น้อยๆครับ
ฮากล้วย
อันนี้กาบกล้วย พอดีเลยคนละคำ
ฮะ แม่นฮ้องดังขนาดบ่ตอนงูสิงงูสิงอ่ะ
ดังแล้ว
บ่
ผมเลียวไปเอ้าเล่นไปเห็นพันขาล้มปืน
<laughs> งูสิงงูสิงเพิ่นว่า เพิ่นไล่มั่ม
เอาหมดเลย
บ่
ผมเต็มปากแล้ว
คนละครึ่ง <laughs> งูสิงงูสิงเพิ่นว่าเพิ่นไล่มั่มผู้เดียว <laughs> ตัวมันใหญ่เลยพี่น้อง ไล่มั่มใช่ไหมไล่มั่ม กะว่าท่านนี่จำห่างฟาดเลย
ไอ้เราก็รุ่นอยู่
เอาไปเอามาเดี๋ยวแพ้ของอย่างแพ้สังขาร
ของขาเจ้าของครับ
สังขารบ่ให้ เกือบทัน กระโดดซักไปทางนี้ จังหวะกระโดดซักกันแล้วขาผลิตขึ้นแล้ว
คัน10 ปีหลังนี่โอ้ยวิ่งแซงงูคนนั้นบ่จับหางฟาดปุ๊
แซงงูอ่ะ แต่รู้สึกว่าจะบวมได้เลยพี่น้องอ่ะ
<laughs> ขาขลุยนะครับกูจักอยู่บ่
ขาคาลุย
กูจักอยู่บ่ครับคำว่าขลุย สายง้อเอื้อนว่าขลุย
ข้อเท้ามันพลิก อ้วนเลยเนี่ย ข้อเท้าช่างแอนอ้วนเลยเนี่ยนี่พี่น้อง เมื่อตั้งแต่นวดน้ำมันแล้ว อร่อยมากมาย
หมดเรียบร้อย
เดี๋ยวผมลาก่อนเจ้าลาทีหลังก็
ครับผม
โอเคครับผมพี่น้อง อิ่มอร่อยมากมาย แซ่บ และกับความตื่นเต้นพร้อม ตื่นเต้นขนาดเลย <laughs> เกือบพิการเกือบขาหักนะไล่คุบงูเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม มันเป็นมัน <laughs> กับ มากับเจนจิเพื่อนได้น้องเมียมาฝากเพื่อนมาเนี่ย นะครับผมคลิปนี้กับผมแบบนี้เจนจิ Channel เนาะ
ครับผมครับ
เพจนั่นก็
เพจเจนจิ Channel นะครับ
ยูทูบอีสานพลัดถิ่น
อีสานพลัดถิ่น
อ๋อครับผมนะครับ คลิปนี้ก็คงช่างแอ๊ดก็ขอฝากประมาณนี้นะครับผมนะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เอาไหม
เอาครับผมครับ หมดแล้วครับ แซ่บครับ ช่างแอ๊ดเขาก็ต้อนรับอย่างดีครับ พี่ชายครับ มาหาเพื่อนครับผมครับ ได้น้องเมียไว้รอครับมื้อนี้ครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม กับ FC ช่างแอ๊ดนำครับผม สวัสดีครับ
ผมครับ สวัสดีครับ
แซ่บๆครับพี่น้องครับ
ได้ครับผม
โอกาสหน้าเจอกันคลิปใหม่ครับผมครับ
ครับผม
ไปแล้ว